สวัสดีครับชาวราศีมังกรยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya วันจะดูดวงกับผู้เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกรสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอด Line ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันสำหรับชาวมังกรเนาะดวงของคุณจะเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับคือไพ่ Strength สามถ้วย อัศวินถือไม้ คิงถือเหรียญแล้วก็เป็นไพ่เจ็ดถ้วยครับ ทีนี้เรามาดูกันสำหรับชาวราศีมังกรลัคนามังกรจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ชาวมังกรลัคนามังกรตอนนี้นะครับดาวประจำตัวของคุณเนี่ยได้เดินโคจรไปอยู่ในภพเรือนที่สามของลัคนาเรียกว่าตำแหน่งสหัชชะนะครับสหัชชะก็คือสหชาตินั่นแหละเนาะก็หมายถึงลักษณะของการมีปฏิสัมพันธ์กับบุคคลอื่นมากขึ้นการที่ดาวเสาร์เนี่ยเดินโคจรไปอยู่ในเรือนสหัชชะเนี่ยถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีเขาเรียกว่าตำแหน่งโยกหน้าคือตำแหน่งที่ให้คุณกับดวงชะตาในลักษณะของการเปิด เปิดความรู้สึกเปิดลักษณะของมุมมองทัศนคติสิ่งใดๆนะครับเป็นการโน้มเอียงแรงชักจูงทุกสิ่งทุกอย่างไปข้างหน้าได้อย่างเต็มที่แต่อีกนัยยะสำคัญหนึ่งมีดาวอังคารเนี่ยนะครับโคจรเข้าสู่เรือนมรณะ เล็งไปที่ดาวราหูแล้วก็ไปทับในดาวเสาร์อีกนะครับเกณฑ์ของดาวเนี่ย ดาวพูดง่ายคือดาวราหูกับดาวเสาร์เนี่ยได้เกณฑ์ของดาวอังคารทั้งคู่เลยอันนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งในเรื่องของสภาวะอารมณ์ความรู้สึกเกิดไพ่ไนท์ถือไม้เกิดขึ้น ถ้ามันเป็นลักษณะของการมี passion อ่ะมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ถ้ามันเป็นภาวะอารมณ์ความรู้สึกที่มันเป็นแบบโทสะโมหะเนี่ยอันเนี้ยจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งในเรื่องของการถูกกระตุ้นด้วยภาวะความรู้สึกในเรื่องของอารมณ์สิ่งต่างๆอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ชาวราศีมังกรและก็ลัคนามังกรคงต้องระมัดระวังเพราะมันจะแอทแทกถึงตัวของคุณเองได้ด้วยเช่นกันนะครับแต่มันก็ถือว่าเป็นอะไรที่ไม่ได้แบบร้ายแรงมากหรอกถ้าเรารู้จักควบคุมในเรื่องของภาวะความรู้สึกและอารมณ์มีไพ่คิงถือเหรียญมาอันนี้แหละเป็นตัวแก้นะครับเพราะว่าคิงถือเหรียญเนี่ยเป็นธาตุดินเป็นราชาธาตุดินที่มีความมั่นคงความเงียบความสงบนะมันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมีเหมือนกับแกนปักหลักได้ดีขึ้นทำให้ความสัมพันธ์ไม่สั่นคลอนง่ายๆนะครับแล้วก็ความรักความสัมพันธ์มันก็จะมีความโดดเด่นมีความแบบ มีความชัดเจนขึ้นมามีความแบบเอ่อเกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องกันในลักษณะของความรักความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นเพราะว่าคิงถือเหรียญเนี่ยเป็นคนที่รักจริงรัก จังรักมั่นคงต่อความรู้สึกนะครับไม่แปรเปลี่ยนไปง่ายๆอะไรประมาณนี้แต่มันจะมีภาวะจิตใจของเราเนี่ยมี Seven of Cups เนี่ยมาเบรกอยู่เหมือนกัน Seven of Cups เนี่ยหมายถึงไพ่ของการที่มันเหมือนกับว่า จับต้นชนปลายไม่ถูกกับในเรื่องของความรู้สึกนะครับมันหลากหลายลอยอารมณ์กับความรู้สึกมันอาจจะทำให้ตอนนี้อยากตอนนี้ไม่อยากตอนนี้อยากทำตอนนี้ไม่อยากทำตอนนี้อยากมีตอนนี้ไม่อยากมีมันเป็นความรู้สึกของความเบื่อเบื่ออยากอยากอันนี้เป็นภาวะของความสับสนในเรื่องของภาวะความรู้สึกของชาวมังกรแล้วก็ลัคนามังกรนะครับเพราะเราอาจจะมีแนวโน้มของทิศทางของมุมมองทัศนคติที่มีการปรับและเปลี่ยนแปลงไปดาวศุกร์เนี่ยโคจรไปเป็นตำแหน่งเกษตรบดีอยู่ในเรือนปุตตะ ถือว่าเป็นตำแหน่งความมั่นคงที่ดีแต่ก็ร่วมกับดาวมฤตยูนะครับมันก็จะเกิดความเซนซิทีฟบ้างในบางครั้งแต่ก็ถือว่าดีเพราะได้ ตำแหน่งความมั่นคงเนาะก็อาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปอาจจะมีข่าวดีเข้ามาในเรื่องของความสัมพันธ์จากไพ่สามถ้วยอาจจะมีเกณฑ์ของการที่ตัวคุณเองอาจจะมีโอกาสได้ ออกสังคมนะครับกับความรักความสัมพันธ์บางคนอาจจะดูมีการปฏิสัมพันธ์กับคนในสังคมมากขึ้นมีการออกตัวเปิด Open Open กับความสัมพันธ์มากขึ้นนะครับ Strength คือตัวคุณเองอาจจะดูปรับและเปลี่ยนแปลงนะครับกับในเรื่องของความรู้สึกที่ดีเพราะเราอาจจะดูมีพลังงาน energy กับการที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันดูมีการพัฒนาและความโดดเด่นได้นะครับรวมกับไนท์ถือไม้ด้วยทีนี้เรามาดูไพ่เพิ่มเติมกันบ้างว่า ดวงของชาวมังกรลัคนามังกรจะมีแนวโน้มทิศทางเพิ่มเติมอย่างไรกันต่อ ขอไพ่เพิ่มเติมให้กับชาวมังกรลัคนามังกรด้วยนะครับ เป็นไพ่ ชาริออต เด็กถือเหรียญเจ็ดดาบ แปดดาบ The Fool อิทธิพลใต้สำหรับ The Hermit นะครับโอเคไพ่เนี่ยบอกว่าสิ่งที่คุณสับสนสิ่งที่คุณกำลังมีปัญหาในลักษณะของความคิดมี emotion นะครับที่มันดูแบบ หลากหลายในเรื่องของภาวะความรู้สึกเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างหนึ่งเลยนะตัวคุณเองอาจจะเกิดความรักความสัมพันธ์ที่มันดูไม่ค่อยชัดเจนมีเจ็ดดาบมาเจ็ดดาบตามหน้าไพ่เนี่ยเป็นรูปขโมยนะครับเป็นรูปขโมยนะที่ขโมยดาบเนี่ยนะมันหมายถึงว่าตัวเราเองเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ เหมือนมีความรักความสัมพันธ์ที่ดูไม่เห็นหนทางนะแปดดาบคือถูกมัดตึงถูกรัดตึงนะครับทำอะไรก็ไม่ได้มีแต่อุปสรรคปัญหามันล้อมรอบเราแล้วเราก็มองหาทางออกไม่ได้มันเหมือนเจอจุดทางตันนะแต่จริงๆมันไม่ได้ตันจริงๆนะแต่ความคิดของคุณนะคิดว่ามันตันเพราะว่าอะไรครับเพราะความสัมพันธ์มันดูมีแต่ drop มีแต่แย่ลงมีแต่ความรู้สึกที่แบบไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันนะมันเต็มไปด้วยพลังงานของความรู้สึกความอึดอัดในสิ่งเหล่านั้นมันทำให้เรา จับต้นชนปลายไม่ถูกเลยสักอย่างนะครับคิดอะไรสับหัวสับหางไปหมดนะสิ่งที่ควรโฟกัสกับไม่โฟกัสสิ่งที่ไม่ควรจะโฟกัสกับเอามาเป็นประเด็นบางครั้งอ่ะปัญหาสิ่งเหล่านี้ มันเกิดขึ้นกับความสับสนของตัวเราเองถามว่าทำไมทำไมมันถึงเกิดขึ้นแบบนั้นถ้าทุกคนเคยมีความรักความสัมพันธ์ที่มีปัญหาคุณจะรู้ทันทีเลยนะว่าตัวเราเองเนี่ยมักจะไม่เป็นตัวของตัวเองละเริ่มที่จะทำอะไรสลับหัวสลับหางไปหมดละนะครับสังเกตได้เลยเพราะว่าตัวผมก็เคยเป็นนะทุกคนเคยเป็นรู้ว่ามันคืออะไรถูกไหมครับทุกคนรู้นะแต่ เราอาจจะคิดได้ไหมหรือคิดไม่ได้ หรือคิดได้แต่คิดได้ทีหลังอันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะครับชาวราศีมังกรลัคนามังกรถ้าคุณยังอยากไปต่อชาริออตเนี่ยมันทางเดินของความสัมพันธ์มันยังอีกยาวไกลถ้าตัวคุณเองอ่ะพยายามค่อยเป็นค่อยไปเด็กถือถ้วยอ่ะเด็กถือเหรียญมาพร้อมกับ The Hermit คุณต้องพยายามมีสติในการยับยั้งนะครับกับในเรื่องของความรู้สึกและความสัมพันธ์คุณต้องเรียงลำดับความสำคัญก่อนว่า ตกลงแล้วสิ่งไหนที่สำคัญของคุณคุณควรจะต้องโฟกัสสิ่งไหนก่อนนะครับสิ่งไหนก่อนคือจริงอยู่ว่าความรักความสัมพันธ์เป็นสิ่งที่สำคัญแต่สิ่งที่สำคัญมากกว่าความรักคืออะไรครับ อ่าก็คือการทำดำรงชีวิตของเราถูกไหมหน้าที่ของเรานั่นคือสิ่งที่สำคัญกว่าความรักถ้าคุณทำสิ่งเหล่านั้นไม่ได้ความรักของคุณก็ไปต่อไม่ได้เหมือนกันนะครับดังนั้นเราควรที่จะต้องโฟกัสในสิ่งที่สำคัญก่อน อะไรที่สำคัญต้องทำสิ่งนั้นก่อนค่อยเป็นค่อยไปเรียงลำดับความสำคัญแล้วตัวคุณเองจะสามารถเข้าใจในบริบทของความรู้สึกที่ดีขึ้นนะครับแล้วความสำคัญเหล่านี้มันจะตอบรับตอบโจทย์ในสิ่งที่คุณต้องการ นะครับเมื่อคุณมีสติคุณจะเริ่มเรียงลำดับเหตุการณ์แล้วก็เรื่องเรื่องราวสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น แน่นอนมันอาจจะไม่ได้ปลดล็อกไปทั้งหมดถ้าปลดล็อกได้คุณคงไม่ต้องมาปรึกษาหมอดูถูกไหมครับคุณก็คงแบบเออหลุดพ้นได้ละทุกคนก็คงแบบโอเคละนะประมาณนั้นคืออยากจะบอกนะครับว่าตัวอย่างตัวผมเองเลยเนี่ยเป็นนักพยากรณ์เป็นหมอดูเนี่ยบางทีเราเองเนี่ยตกอยู่ในห้วงของความรักความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้นนะผมไม่ได้จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ได้จะมีปัญญามีความคิดหรือมีสติที่แบบตอนอ่านไพ่แบบนี้นะครับตอนที่ผมอ่านไพ่ตอนเนี้ยผมมีจิตใจที่เป็นกลางผมไม่ได้มี ภาวะความรู้สึกในเรื่องของความสับสนไม่ได้มีความรักความสัมพันธ์อะไรมาเจือปนเราถึงมีความรู้สึกว่าเราอ่านไพ่ได้แบบเป็นกลางนี่คือข้อดีของการที่เรามาปรึกษานักพยากรณ์นะครับเราจะได้มีคนที่เขาเป็นกลางในการตัดสินใจช่วยในการที่จะแบบหาทางออกหรือหาทางแนะนำจากไพ่แล้วก็ตัวหมอดูที่ใช้ความเป็นกลางเนี่ยนะครับอ่านเพราะอะไรครับเพราะตัวเราเองเนี่ยบางทีเราอาจจะเข้าข้างตัวเองหรือเราอาจจะเนกาทีฟตัวเอง ในเรื่องของความรู้สึกนะอย่างผมมาเปิดไพ่เองเนี่ยในบางครั้งที่ตัวเองมีปัญหาเนี่ยบางครั้งผมก็อ่านไม่ค่อยออกนะเพราะว่าอะไรเพราะบางครั้งเราจิตใจเราไม่นิ่งนะครับบางทีเราก็เอ็นเอียงนะประมาณนี้อันนี้เป็นตัวอย่างให้ฟังว่าทำไมเราถึงต้องดู หมอดูนะครับแต่ต้องเป็นหมอดูที่เขาแบบ โอเคนะไม่ใช่หมอดูแบบอะไรก็ไม่รู้นะครับแล้วแต่เนาะประมาณนั้นก็คือพูดให้ฟังว่าทุกอย่างมันมีลำดับขั้นตอนกับการเรียงลำดับความสำคัญมีไพ่ The Fool เกิดขึ้นคุณต้อง freedom คุณต้องมีอิสระคุณต้องปล่อยวางอย่าทำอะไรให้มันผูกมัดผูกติดเรามากเกินไปโดยเฉพาะความสัมพันธ์คุณต้องรู้จักรักตัวเอง ถ้าคุณรักตัวเองได้คุณจะรู้สึกว่าตัวเราเองอ่ะมันมีจุดกึ่งกลางที่ดีพอที่จะ ทำอะไรได้อีกหลายอย่างถ้าตัวเราเองไม่จมอยู่กับความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้น นะครับผมมาตกผลึกแล้วนะหลายครั้งคุณบูจะชอบพูดถึงว่ารักตัวเองรักตัวเองรักตัวเองถามว่ารักตัวเองรักยังไงเอานิยามเอาแบบตรงๆนะครับแล้วเข้าใจเลยก็คืออยู่ได้โดยที่ไม่มีเขานั่นคือการรักตัวเอง ทั้งที่จะอยู่กับเขาหรือเลิกกับเขาแล้วก็ได้นะครับแต่เราต้องอยู่ด้วยตัวเองได้เนี่ยคือการรักตัวเองถ้าคุณทำได้นะครับรักตัวเองได้แบบนั้นน่ะทุกอย่างมันก็จะจบไม่ยากเลยแต่ถ้าคุณยังทำไม่ได้บอกเลยนะครับว่าคุณก็จะมืดแปดด้านคุณก็จะเต็มไปด้วยพลังงานของความรู้สึกที่เป็นความเนกาทีฟนะครับคุณก็ต้องหาตัวช่วยก็จะเป็นหมอดูเอ่ยเป็นอะไรก็ได้บางคนเนี่ยปรึกษาคนอื่นไม่ได้นะครับต้องปรึกษาหมอดูถามว่าทำไมเพราะว่าคนอื่นไม่ได้จะมารับฟังปัญหาของตัวเราเองนะหรือบางคนอาจจะเป็นใจที่ไม่เป็นกลางบางทีเราปรึกษาเพื่อนกับปรึกษาหมอดูไม่เหมือนกันนะครับปรึกษาเพื่อนบางทีเพื่อนเนี่ย เขาเห็นว่าเราเจ็บเพื่อนก็อาจจะไม่อยากให้เราไปคบกับคนนั้นแต่จริงๆคนนั้นอาจจะไม่ได้ทำลายเพื่อนคุณแต่เขาอาจจะ แค่มีบางอย่างที่ไม่ตรงกันจูนกันไม่ได้แต่ไม่มีวิธีพูดที่ดีกว่าแต่หมอดูบางครั้งเขามีวิธีการในการพูดนะครับแบบนี้ก็ได้เช่นกันเนาะอันนี้ก็เอาไปพิจารณากันอีกทีพยายามเข้มแข็งปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมุมมองความคิดตัวเองอาจจะดูมีโอกาสของความรักความสัมพันธ์ ที่เกิดความมั่นคงเกิดความชัดเจนได้จากคิงถือเหรียญพยายามพูดน้อยลงนะครับทำให้น้อยลงกับความสัมพันธ์แล้วค่อยๆดูจังหวะไปสลับปรับเปลี่ยนไปอะไรทำแล้วมันไม่ใช่เราก็ปรับอีกด้านหนึ่งแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นสมมติว่าคุณเคยตามเขามากขึ้นแต่มันดูไม่มีอะไรดีเลยมันไม่ได้ทำให้เรามีความรู้สึกว่าแบบ ยิ่งตามยิ่งเหนื่อยเราอย่าตามเพราะคุณทำผิดด้านเห็นไหมวิธีง่ายๆเลยนะ Strength คือการปรับมุมมองปรับความเข้าใจปรับทัศนคติถ้าเราเข้มแข็งพอเราจะทำได้ นะครับเนาะแล้วพยายามปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงมุมมองความคิดความรักความสัมพันธ์มันต้องใช้แกนหลักแกนกลางในการตั้งมั่นก่อนมันถึงจะไปต่อได้แต่ถ้าคุณเป็นไม้ปักเกรนนะครับบอกเลยว่ามีอะไรมาพัดมาชนมาตำมา อะไรเงี้ยมันก็ จมลงแล้วอ่ะมันก็ไปต่อไม่ได้แล้วนั่นน่ะคือจุดอ่อนของเราแก้ไขปัญหาตรงนั้น passion สิ่งต่างๆควรมีแต่ไม่ควรมากเกินไปเพราะมากเกินไปกลายเป็นความกดดันนะครับประมาณนี้ทั้งหมดนี้ยังถือว่าพอไปได้แค่เราต้องควบคุมในเรื่องของสภาวะอารมณ์แล้วก็ emotion ของเรานะครับแล้วก็พยายามมี passion ดีๆค่อยเป็นค่อยไปปล่อยวางสลับปรับเปลี่ยนมุมมองความคิดแล้วทุกอย่างจะไปต่อนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับกด Support กับช่องของเราด้วยนะครับส่วนใครต้องการติดต่อดูดวงแบบแม่นยำกว่านี้รบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่ Boopaya ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ